ประเด็นหนึ่งครับเป็นเรื่องราวของกำลังพลนะครับที่เสียสละชีวิตนะครับในการปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยพลเรือโทจุมพลลุมพิกานนท์โฆษกกองทัพเรือนะครับได้มีการแถลงข่าวมอบสิทธิ์กำลังพลและให้ความช่วยเหลือครอบครัวในทหารที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ชุดลาดตระเวนตรวจสอบเส้นทางคุ้มครองครูจังหวัดนราธิวาสครับ
ที่กองบัญชาการกองทัพเรือชั้นสองวังนันทอุทยานพลเรือโทจุมพลลุมพิกานนท์รองเสนาธิการทหารเรือในฐานะโฆษกกองทัพเรือออกแถลงข่าวการมอบสิทธิกำลังพลและความช่วยเหลือครอบครัวพลทหารสุริยาช่างบุตรที่เสียชีวิตระหว่างปฏิบัติหน้าที่ชุดลาดตระเวนตรวจสอบเส้นทางคุ้มครองครูที่จังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทพร้อมเลื่อนยศเป็นจ่าเอกให้แก่พลทหารสุริยาช่างบุตร โฆษกกองทัพเรือระบุว่าวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเกิดเหตุชายต้องสงสัยจำนวนสองคนแต่งกายเลียนแบบหญิงมุสลิมเข้ามาในพื้นที่บ้านบาเจาะหมู่สี่ตำบลบาเจาะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเพื่อลอบวางระเบิดทหารชุดลาดตระเวนตรวจสอบเส้นทางคุ้มครองครูสังกัดร้อยปืนเล็กที่สองหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาสที่ สามสิบสอง ก่อนมีจักรยานยนต์มารับชายต้องสงสัยหลบหนีไปซึ่งเหตุลอบวางระเบิดในครั้งนี้ส่งผลให้ทหารนาวิกโยธินที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งนายคือจ่าเอกพงษ์พิทักษ์สิริปรีชาพันธ์ส่วนอีกหนึ่งนายเสียชีวิตนั่นคือพลทหารสุริยาช่างบุตร สำหรับพลทหารสุริยาช่างบุตรอายุ ยี่สิบสอง ปีเข้าประจำการในกองทัพเรือเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สังกัดกองพันทหารราบที่สามกรมทหารราบที่หนึ่งกองนาวิกโยธินหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินในตำแหน่งพลปืนเล็กพวกยิงที่หนึ่งโดยเมื่อวานนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีได้มีการเคลื่อนย้ายศพพลทหารสุริยาโดยเครื่องบินแบบฟอกเกอร์จากจังหวัดนราธิวาสมาทำพิธีรดน้ำศพและบำเพ็ญกุศลที่ฌาปนสถานกองทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีเป็นเวลาหนึ่งคืนและในวันนี้เวลา แปดนาฬิกาจะมีการเคลื่อนย้ายศพไปยังจังหวัดสุรินทร์ภูมิลำเนาเพื่อบำเพ็ญกุศลต่อไป ทีมข่าวพิเศษ ที เอ็น ทเวนตี้โฟร์ รายงาน
แสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายทหารกล้าที่เสียชีวิตในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็เป็นการที่ช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับสำหรับกองทัพเรือในการช่วยเหลือกำลังพลนั้นครับ
ปิด